สวัสดีครับ จากพฤกษเมืองวิทยาครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ผมหายไปไหนมาก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับเสียงพากย์อันคุ้นเคยสำหรับทุกคน ถามว่าผมหายไปไหนมาคือจริงๆที่ผ่านมาที่หลายคนอาจจะสังเกตนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปเลย ตั้งแต่หลายเดือนมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นคือผมมีภารกิจหลายอย่างที่สำคัญมากๆ ทั้งในเรื่องของการที่จะต้องอืมเตรียมตัวเดินทางมาเรียนต่อ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้ผมเดินทางมาเรียนต่อที่ต่างประเทศนะครับ ที่ประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็เพิ่งจัดการอะไรหลายๆอย่าง settle down เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาช่วงนั้นที่ก็ไม่ได้ออกไปถ่ายทำเลยครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดในประเทศไทยก็อย่างที่ทราบกันดีมันแรงมาก ก็สำหรับที่ประเทศไทยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายทุกๆคนนะครับ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ อ่า สั้นๆเล็กน้อยสำหรับที่ผมหายไปไหนมา ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ ถามว่าผมกลับมาครั้งนี้แล้วเราจะมีอะไรใหม่บ้างสำหรับพฤกษเมืองวิทยาของเรา ใครที่เคยติดตามผมมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะพอทราบว่าคอนเทนต์หลักของเรามีหลักๆอยู่ในสามเรื่องก็คือพืชในเมืองหรือพฤกษศาสตร์ในเมือง ไลฟ์สไตล์คนเมืองก็คือชีวิตคนเมืองทั่วๆไปแบบเวลาเราออกไปใช้ชีวิตนะครับ เราเดินทางเราใช้ชีวิตประจำวันยังไงและอันสุดท้ายคือวิทยาศาสตร์ในเมือง ซึ่งเป็นเรื่องราววิทยาศาสตร์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ ถามว่ากลับมาครั้งใหม่ครั้งนี้มีอะไรเพิ่มจากนี้ อ่า กลับมาครั้งนี้นะครับ เราจะไม่พูดถึงแค่ในประเทศไทยละครับ ผมก็จะเอาสาระดีๆจากในต่างประเทศมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างเต็มที่เต็มอิ่มแน่นอนนะครับ ก็อดใจรอกันอีกสักนิดนึงครับ ภายในไม่เกินสิ้นปี หกสี่ นี้นะครับ เดี๋ยวพฤกษเมืองวิทยาคลิปใหม่ตอนใหม่จะออกมาสู่สายตาทุกท่านแน่นอนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ